สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Mega Monster นะครับหรือ Pocket Incoming นะครับสำหรับวันนี้จะมาอัปเดตกิจกรรมกันนะครับตรุษจีนนะครับ กิจกรรมโคตรเยอะครับแถมนะครับมี Pokemon ระดับ S บวกแจกด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูเงื่อนไขในการรับกันนะก็เดี๋ยวมาเริ่มอ่ากันในคลิปนี้เลยนะครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องด้วยกันนะครับแล้วก็ใครที่ตามคลิปนี้นะครับสามารถรับชมนะครับคลิปอื่นเกมได้ใน playlist นะครับ Mega Monster นะอยู่ที่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องครับโอเคไปดูกันเลยครับอ่ากิจกรรมแรกนี่ครับสุ่มการันตีครับกราดอนมานะครับกับไคโอก้านะเลือกได้เลยนะครับอยากได้ตัวไหนนะก็สะสมเพชรให้ได้สัก หมื่นเก้าพัน ถึง สองหมื่น แล้วกันการันตีแน่นอนประมาณสุ่มครั้งที่แปดอะนะครับผมจะได้อ่าให้เลือกครับมันจะให้เลือกเลยระหว่างกราดอนกับไคโอก้านะประมาณครั้งที่แปดนะ บางคนอาจจะได้เร็วกว่านี้ก็ได้นะครับผมอ่ากราดอนนี่เคยมีกิจกรรมแจกไปแล้วนะเมื่อ สองสาม เดือนก่อนนะครับแจกไปแล้วนะ เกิดใครมีกราดอนแล้วก็อยากได้ไคโอก้าก็มาสุ่มได้นะครับผมก็เลือกเป็นไคโอก้าแทนคิดว่ากราดอนเนี่ยน่าจะได้ทุกคนแล้วแหละนะครับผม นี่นี่ไคโอก้าอีกตัวหนึ่งนะ ไคโอก้านี่ก็ อ่าพลังป้องกันนะครับกับโจมตีสูงพอๆกันเลยนะฮะ ก็น่าสนใจนะครับอ่ะโอเคนี่คือตู้สุ่มการันตีนะฮะก็มีกราดอนกับไคโอก้านะมาแล้วครับเทพสองตัวนะครับสัปดาห์นี้ต้อนรับตรุษจีนเลยนะครับผม โอเคกิจกรรมถัดไปนะฮะก็เป็นอ่า World Boss นะฮะผมทางบนนะด้านบนผมจะได้ด้านบนแล้วกันนะนี่ครับ World Boss ก็มาตีได้นะครับมีเวลาเวลาสองวันไอ้ตู้เมื่อกี้นะครับจำไว้เลยแล้วกันประมาณ สองถึงสาม วันมันหายนะครับมันเขียนหกวันก็จริงแต่แม่งอยู่ไม่ถึงหกวันนะครับสองวันสามวันมันก็หายละโอเคต่อไปเป็น Spring Festival Gift นะครับที่ผมบอกนะฮะ Pokemon แจกนะครับคือเรควอซ่านะฮะ กิจกรรมรอบนี้ครับตรุษจีนแจกเรควอซ่าฟรีเลยนะฮะเรควอซ่าสี่ดาวเลยนะ รับไปเลยครับกดไปเลยนะครับได้เพชรด้วยนะหนึ่งแปดแปดนะครับผม กิจกรรมมีสิบสี่วันนะครับผมมารับได้นะนี่ครับเรควอซ่าครับระดับ S บวกเลยนะเออเท่ากับว่ารอบนี้ครับสามทหารเสือนะครับ ออกมาหมดเลยนะครับกราดอนไคโอก้าและเรคอซ่านะ เออนี่ครับแต่ว่าเรคอซ่าแจกฟรีทุกคนนะทุกคนได้รับหมดนะครับผม เพียงแค่คุณกดมาวันแรกนะครับ login วันแรกเลยนะครับคุณได้รับเรคอซ่าเลยนะครับผมไม่ต้องรอนะส่วนกราดอนกับไคโอก้าก็ไปสุ่มเอานะครับนอกจากนี้ครับวันที่สามก็จะมีตั๋วทุกวันจะมีเพชรแจกให้นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบแปดนะแล้วก็ของรางวัลแต่ละวันก็จะต่างกันนะครับมีกรอบนี่ครับวันที่แปดก็มี ในส่วนของเมตามอนด้วยนะ อันนี้เป็นอุปกรณ์อัปเกรดนะครับหุ่นยนต์นี่เมตามอนนี่ อ่า Happy Lunar New Year นะครับนี่เมตามอนระดับ S นะ เอาไว้เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ในการอัปเกรด Pokemon นั่นเองนะครับผม อ่ะประมาณนี้นะ นี่สุดยอดเลยนะครับเรควอซ่าฟรีนะฮะ ดูดิ ถัดไปนะครับเป็น activity point นะครับ treasure hunt นะครับ มันเป็นการสะสม point เนาะ โดยการทำ quest ทางด้านขวาเห็นปะถ้าเกิดว่าเราทำ quest ปุ๊บ เราจะมี point นะครับ เราได้ point มาสุ่มตรงนี้เป็นวงล้อนะ มันจะให้เราสุ่มฟรีก่อนนะครับ นี่สุ่มฟรีหนึ่งครั้งนะฮะ เอาผมกดออกมา เอ้ยกดผิด อ่ะ กลับไปใหม่นะครับ อ่ะนี่ครับ ตอนนี้เรามี activity point อยู่หนึ่งอันนะ ผมจะสุ่มนะ สุ่มฟรีนะครับ ก็ของรางวัลตามนี้เลยนะครับ เป็นไอเทมที่เราใช้งานแน่นอน อ่า ได้เป็นประแจมานะครับ ถ้าจะสุ่มอีกหนึ่งครั้งเนี่ยไม่ได้นะ เราต้องไปทำเงื่อนไขทางด้านขวานะครับ มีการ purchase diamond นะครับ ผ่านด่าน สิบ ครั้งอะไรเงี้ย เล่น arena สิบ ครั้งเนี่ยด้านขวานะ ใช้จ่าย สามร้อย เพชรเนี่ย พอเราทำเงื่อนไขทางด้านขวาครบ เราก็จะได้สิทธิ์ในการหมุนอีกหนึ่งครั้ง อะไรประมาณนี้นะ ก็ไปลองทำดู เพราะว่าด้านขวาเนี่ยเป็น quest เราทำทุกวันอยู่แล้วนะครับ ถัดไปเป็น Red Pocket ก็คืออั่งเปานั่นเองนะครับ เราก็มาเปิดอั่งเปาแล้วกัน เราจะได้ของรางวัลนะครับผม อ่า เรามีสิทธิ์เปิดได้ สิบ ครั้งนะ อั่งเปาที่มันมีแวบๆเป็นกรอบที่มีไฟวิ่งอะนะครับ เราสามารถที่จะเปิดได้เลยนะครับ เห็นปะอ่ะ กดปิดก่อนเนี่ย เราก็ อันนี้เปิดไม่ได้นะครับ เราสามารถทำการ refresh ได้ด้วยนะ นี่แล้วทำการ refresh ได้ด้วยนะครับ ส่งซองแดงก็ได้นะครับ เราก็รับของได้อีกป่ะขึ้นมาแล้ว เราก็กดไปเลยนะครับ เราก็มีมีเวลากี่ครั้งเนี่ยเก้าครั้งหรือเก้าครั้งเนาะ นี่ครับ ก็คือได้วันละสิบครั้งแหละนะฮะ ก็มาเปิดเอา มันก็ได้เพชรแบบสุ่มเนาะ เล็กๆน้อยๆนะครับ อ่า มันจะเหมือนที่เราเปิด pocket ในกิวอะนะ คล้ายๆกันนะ แต่นี้เป็นกิจกรรมของตรุษจีนนั่นเองนะครับผม อ่า โอเคนะ กิจกรรมถัดไปผมไล่ดูให้นะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะมีแพ็คค้างนะครับ ก็มีเลจิกัสนะครับ อ่า ในส่วนของแชมิน แล้วก็มีคิวเรมนะครับ อีกสามตัวเป็นเทพ S บวกนะ อืม ตอนนี้ S บวกมาหกตัวแล้วนะ โอเค อันนี้ก็ อ่ะ กิจกรรมพวกแลกเปลี่ยนนะครับ ก็มาอีกนะฮะ ในส่วนของกิจกรรมแลกเปลี่ยนครับ เดี๋ยวผมไล่ดูนี่ครับ มี Arena Point นะ อ่า เราก็แลก Arena Point ได้นะครับ นี่ลง dungeon นะ ท้าทาย dungeon แล้วก็มาแลกตรงนี้ได้นะครับ เห็นไหมฮะ Arena ก็นี่ครับ เพียงแค่เราลงเล่นตามเงื่อนไขเนี่ย ลงแค่สามสิบครั้งแล้วก็มากดรับของรางวัลได้นะครับ จริงๆมันก็คือสิ่งที่เราเล่นทุกวันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันมีรางวัลตรงนี้แจกเราด้วยนะ ก็สามารถมารับของรางวัลตรงนี้ได้ถ้าเกิดเราเล่นนะครับ ครบตามจำนวนที่เขาต้องการนะครับทำตามจำนวนที่เขาต้องการเนาะ เนี่ย Arthur Paradise ก็เล่นได้นะครับ ก็มารับได้นะครับผม แล้วก็ซื้อพลังกายคูณสองนะครับ เป็นกิจกรรมนั่นเองนะครับผม ถือว่ากิจกรรมตรุษจีนรอบนี้มาเยอะมากนะครับ อ่ะ ถัดไปกันเลยดีกว่านะครับ นี่กิจกรรม Fortune Cat นะครับ มาแล้วนะครับ กิจกรรมใช้เพชรสุ่มได้เพชรนะครับผม ก็อย่างผมก็ได้ห้าครั้งนะ กิจกรรมรอบนี้นะครับ ก็มาเลย มาเริ่มกันเลยนะครับ แปดแปด อ่า ได้หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับผมก็ได้กำไรมาสองเท่านะ ต่อไปครับ สองแปดแปด นะครับ สูงสุดจะได้หกแปดแปด เรามาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่นะรอบนี้นะฮะ พอดีเลยนะครับ เพราะว่าเราสุ่มรอบนี้ปุ๊บเนี่ย เราจะได้เพชรสะสมไปสุ่มการันตี อ่า ได้สี่แปดเจ็ดนะครับ กลางๆนะครับ อ่ะ สุ่มแปดแปดแปดต่อเลย แปดแปดแปด ได้มากสุดหนึ่ง แปดแปดแปด อ่า ได้มาพันหนึ่ง ก็ถือว่าได้มาอีกสามร้อยนะ ต่อมาครับ สองศูนย์แปดแปด ได้สี่แปดแปดแปด นะครับ อืม ได้น้อย รอบนี้ได้น้อยมากเลย ได้กำไรมานิดเดียว อ่ะ ครั้งสุดท้ายครับ ห้าพัน ได้เก้าแปดแปดแปด นะ อืมก็ได้ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย นะโอเคนะครับก็ถือว่าตอนนี้ได้เพชรมา หมื่นเจ็ดพัน ตีไป หมื่นแปดพัน แล้วกันนะครับผมคาดเพชรอีกประมาณพันกว่าๆนะผมจะสุ่มการันตีกราดอนกับไคโอก้าได้อีกนะ นี่ประมาณนี้นะเพื่อเอามาสุ่มตรงนี้ต่อนะ โอเคต่อมานะครับก็จะมีนี่ครับ Lucky Push Coin นะครับก็ อ่าจ่ายทองได้ทองนะอ่าจัดไปนะครับรอบแรกหูได้มาล้านสี่ โอ้โหรอบสองครับล้านหกนะครับได้มาเท่าไหร่ สามล้านโอ้โห อ่าต่อเลยครับ ครั้งที่สามโอ้โหได้มาเจ็ดล้านครับผม ต่อมาครับจ่ายสิบล้านได้มาสิบสามโอ้โหครั้งสุดท้ายครับ สิบห้าล้านได้มาสิบแปดนะครับผมถือว่าโอเคนะ เงินตอนนี้มีสองร้อยกว่าล้านนะ เออมาเงินหาง่ายมากเกมนี้ถัดไปเป็นกิจกรรมนะครับอ่า login นะครับเป็นกิจกรรมรายวันนะ วันที่หนึ่งเนี่ยก็คือให้เราเล่นตามนี้เลยนะครับมันก็จะเป็นพวกอ่า challenge ผ่านด่านนะครับตามจำนวนครั้งเลยนะครับห้าสิบครั้งร้อยครั้งสองร้อยครั้งคุณก็จะรับของได้นะครับมันจะมีเพชรแจกอุปกรณ์อัปเกรดต่างๆนะครับรวมไปถึงไอ้ลูกกลมๆแดงๆเนี่ยนะครับมันจะเป็นไอเทมแลกเปลี่ยนนะครับผมอ่ามันจะเป็นไอเทมแลกเปลี่ยนนั่นเองนะ เนี่ยเราก็ทำไล่ตามเงื่อนไขเลยนะครับก็จะมี Dispatch Arena นะครับอัปเกรด อี วี ต่างๆเห็นปะเนี่ยถ้าเรากดไล่ไปนะครับ เห็นปะอ่ะเดี๋ยวผมกดให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะดูให้นะครับนี่ก็จะมีอ่าวันที่สามเนี่ยนะครับเป็น Arena มี อี วี นะครับวันที่สี่เนี่ยนะครับ Daily Purchase ซื้อของวันที่ห้าเล่น Other Paradise นะครับผม แล้วก็กิจกรรมใช้ทองพวกนี้เนาะอ่ะเรามาดูวันที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นผ่านด่านนะไม่ว่าจะเป็นด่านปกติด่านยากนะตามจำนวนครั้งก็มากดรับของได้นะวันที่สองก็มี Dispatch โปรแกรมอัปเกรดแล้วก็ใช้ทองนะครับผมก็มารับของตรงนี้ได้นะครับ ทำตามเงื่อนไขตามจำนวนเลยนะครับเท่าไหนเท่านั้นนะ วันที่สามก็จะเป็น Arena Point นะครับเล่น Arena Up อี วี นะครับผมก็ได้ของรางวัลตามนี้นะครับกิจกรรมมีทั้งหมดเจ็ดวันนะ เจ็ดในห้านะ เออนะครับผมเนี่ยประมาณนี้นะ เนี่ยมีถึงสุดท้ายเลยนะครับยันถึง Union เลยนะครับผม ก็มาลองทำกันดูนะ ก็เป็นกิจกรรมที่เราทำทุกวันอยู่แล้วเราแค่ทำตามจำนวนครั้งแล้วกดรับรางวัลได้นะครับ กิจกรรมเยอะจริงๆครับต่อมานะครับก็จะเป็นกิจกรรม Lucky นะครับ Lucky Spin นะครับกวางยังอยู่นะนี่คือ S บวกตัวที่เจ็ดนะ ของกิจกรรมรอบนี้ทั้งหมดนะครับผมถือว่าเป็น S บวกที่มาเจ็ดตัวเลยนะถือว่าเยอะมากนะครับ ต่อมากิจกรรมถัดไปนะครับก็จะเป็นอ่า Diamond Rebate นะครับผมกิจกรรมสะสมใช้เพชรนั่นเองนะครับผมก็สะสมใช้เพชรตามจำนวนวันนะครับเงื่อนไขนะครับไม่เกินยี่สิบห้านะ ก็จะได้ของตามนี้เลยนะครับ สองพันห้าร้อย นะครับ ก็จะได้ตามนี้เลยนะครับเป็นกล่อง Friendship ห้าพัน นะครับได้อัปเกรดนะ หมื่นหนึ่งนะครับได้กล่องนะครับหุ่นยนต์นะครับ สองหมื่น ได้ได้กล่องนะครับ Awake นะ สามหมื่นห้าพัน ได้ Legendary Nouveau Shard นะ ห้าหมื่น ก็ได้เป็นในส่วนของ Rune นั่นเองนะครับผมอันนี้จะเป็นกิจกรรม Diamond Rebate นะถัดไปก็เป็น Coin Rebate ด้วยนะครับกิจกรรมสะสมใช้ทองด้วยนะครับมันจะมาคู่กันอยู่แล้วนะ นี่ครับก็ตามนี้เลยนะครับ ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ห้าล้านเลยนะไล่ไปเรื่อยๆนะครับได้เป็นเรเซนมานะครับเห็นปะม่วงๆนะสามสิบชิ้นเลยนะ เนี่ยไล่ไปเรื่อยๆนะครับจนถึงสุดท้ายเลย หนึ่งพัน ล้านนะครับผม ก็ได้ของตามนี้นะ ก็ไปลองทำกันดูนะครับ กิจกรรมเยอะมากนะครับตรุษจีนวันนี้นะเห็นปะได้เหรียญอัปเกรดเห็นปะ เนี่ยได้ help item นะครับ อัปเกรดหุ่นยนต์อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็มี Universal Legendary นะตรงนี้นะครับผม แล้วก็นี่ครับกิจกรรมแจกเพชรฟรีอีกหนึ่งร้อยนะรับไปนะครับผมอ่ะโอเคทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับได้ S บวกฟรีด้วยนะเรคอซ่านะมารับกันเลยนะครับผม ก็โอเคครับผมก็ก่อนจะจากกันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับนี่ครับเรคอซ่าฟรีนะ S บวกรีบเลยนะครับผมแล้วก็สุ่มการันตีด้วย บ๊ายบาย